สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกฤชกรวงศ์บุตรดีนะคะมห้าทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำโจทย์เรื่องความน่าจะเป็นกันนะคะ โจทย์ก็คือผลฉลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่งจะมีจำนวนเลขหกหลัก จงหาความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งจากสูตรนะคะ สูตรก็คือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส มีจำนวนเลขหกหลักที่ใช้เลขซ้ำตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าค่ะ ก็คือสิบคูณกันหกครั้งก็จะได้สิบยกกำลังหกค่ะ ดังนั้น เอ็น เอส ก็เท่ากับสิบยกกำลังหกค่ะ โอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือหนึ่ง ดังนั้น พี อี ก็คือหนึ่งค่ะ สูตรเราคือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส แล้วก็แทนค่าเลยค่ะ ก็จะได้ พี อี เท่ากับหนึ่ง พี อี ของเราคือหนึ่ง แล้วก็ เอ็น เอส ของเราก็คือสิบยกกำลังหกค่ะ แล้วก็นำมาแทนค่า ก็จะได้หนึ่งส่วนสิบยกกำลังหก คำตอบก็จะได้สิบยกกำลังลบหกค่ะ ขอบคุณค่ะ